ดีจ้า มื้อนี้นะคะ มันมีโอกาสได้มากับทัศนศึกษากับเด็กน้อยนะคะ เบิ่งมันสิพาขึ้นไปชมหอโหวด 101 จังหวัดร้อยเอ็ด สิเป็นแนวใดไปเลยค่ะนะคะ เฮาก็สิมีบัตรแบบนี้นะคะ ประชาชนทั่วไปก็ไปได้เด้อนะคะ ไปติดต่อซื้อบัตรก่อน แล้วก็ย่างขึ้นไปขึ้นลิฟต์ ขึ้นลิฟต์ ลิฟต์นี้จะเป็นลิฟต์ความเร็วสูงมากเลยนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยบริการอยู่นะคะ อันนี้ก็เข้าไปลิฟต์ พอเข้าไปลิฟต์แล้วนะคะ เฮาก็ยืนอยู่นิ่งๆ <laughs> เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่เพิ่นเปิดนะคะ เพิ่นสิพาไปเบิ่งความงามอลังการ อยู่ดีๆ มันก็ได้มีโอกาสมานะคะ มาทัศนศึกษากับลูกนั่นแหละนะคะ อยู่จังหวัดร้อยเอ็ด พุ้นน่ะ ย่างมาพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยพุ้นน่ะ ตื่นตาตื่นใจหลาย กับมุมมองที่แบบว่า มันงามอีหลีนะคะ เหลียวเบิ่งทั่วเมืองพุ้นน่ะ เหลียวเบิ่งไปรอบสารทิศ รอบทิศทางนะคะ จะเห็นแบบว่าความงามของฟ้า ความงามของทัศนียภาพบ่เขาเอิ้น พุ้นน่ะนะคะ บักจ่อยเฮาตื่นตาตื่นใจกับหมู่ แม่ๆๆๆ ว่าซั่นเด้ เอิ้นอยู่ตลอดเวลา <laughs> เพราะว่าเขาเห็นความงาม ซึ่งเขาก็ยังไม่เคยมานะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งสร้างเสร็จได้กี่ปีก็ไม่แน่ใจนะคะ มนก็บ่ทันได้รู้ตรงนี้ แต่ว่าหากเป็นสถานที่ใหม่ที่มนเองก็บ่เคยมาคือกัน พุ้นน่ะนะคะ ตื่นตาตื่นใจ ป๊าด นะคะ พุ้น โอ้ Amazing โอ้ <laughs> ผู้ใดบ่เคยมาก็ลองมาเบิ่งนะคะ ลองมาพาลูกพาครอบครัวมาเบิ่งนะคะ นี่ย่างขึ้นไป เจ้าหน้าที่ก็จะเดินไปนี่ เห็นบ่ เจอช่องดอกไม้ ยิ่งอลังการสวยนะคะ เหมือนเราเป็นนางฟ้าเว้ยนะคะ เหมือนเราอยู่ในสวรรค์พุ้นละนะคะ บนสวรรค์เลยนี่ บักจ่อยมันมาสำรวจก่อน มันเห็นหม่องนั้น เขาเอิ้นว่าอะไรคะ เขาเอิ้นว่าอิหยัง ที่เหลียวเบิ่งไปข้างล่างเห็นชัดๆ ไหมคะ นี่ มา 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 ถอดเกิบก่อนแม่ ซั่นน่ะ <laughs> แม่มาดูนี่ มาดูนี่ นะคะ พุ้นน่ะ ย่างไป โอ้ มันเห็นทีแรกนะ มันตกใจ ส่องลงไป ปาด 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 ความสูงระดับใดเนี่ย โอ้ย นะคะ มันเสียว ถ้าเกิดคนที่กลัวความสูงจะกลัวนะคะ แต่ว่าบักคนเด็กน้อยมันบ่มีทางย้านดอกพี่น้อง เด็กน้อยมันก็เล่นตามประสามันไปนะคะ เบิ่งว่าเบิ่งมัน <laughs> เบิ่งนาง อยากได้ภาพนี้นะคะ ก็เดินไป อันที่จริงเขามีรองเท้าให้ใส่ แต่มันลืม ตื่นเต้นหลาย <laughs> นะคะ นี่ บักจ่อยน้อยเฮาพุ้นน่ะ เอ้ย ไม่กลัวแม่วะเด้ สวยสำหรับผมมากนะคะ เอา เฮาย่างขึ้นไป ชั้นสุดท้ายนะคะ ชั้นสุดท้าย ชั้นที่ 35 ก็จะมีพระพุทธรูป เข้ามาห้องนี้นะคะ รู้สึกเย็นเยือก เย็นสบายกาย เย็นสบายใจนะคะ ชั้นสูงสุดแล้วนะคะ มา เพิ่นพาขอพร พากราบไหว้เนาะ กับคณะครู กับเด็กน้อยนักเรียนที่ไปนำกันนะคะ ก็ขออำนวยอวยพรให้นะคะ แฟนเพจของมนทุกคนคือเก่านะคะ มีความสุขกายสบายใจเนาะ มีโอกาสสิพามาเที่ยวใหม่นะคะ มื้อนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ